บทบรรณาธิการเนติบัณฑิต ภาค 1 สมัยที่ 76 เล่มที่ 2 คำถาม สมาชิกนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรติดตั้งป้ายไวนิลโดยมุ่งประสงค์ที่จะประชาสัมพันธ์ให้สมาชิกของหมู่บ้านทราบ และร่วมกันตรวจสอบความผิดปกติทางการเงินของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร บุคคลที่มาปลดป้ายไวนิลดังกล่าว จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 188 หรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ 3356/2565 โจทก์ร่วม ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านและเป็นสมาชิกนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร ติดตั้งป้ายไวนิลพิพาทโดยมุ่งประสงค์ที่จะประชาสัมพันธ์ให้สมาชิกของหมู่บ้านทราบ และร่วมกันตรวจสอบความผิดปกติทางการเงินและกำหนดแนวทางดูแลเงินที่นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรจะได้รับจากผู้จัดสรรที่ดิน อันเป็นสิทธิโดยชอบธรรมของสมาชิกที่สามารถกระทำได้ การที่จำเลยทั้งสองปลดป้ายไวนิลพิพาทไปเก็บไว้ที่สำนักงานนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร ย่อมทำให้โจทก์ร่วมเสียโอกาสในการประชาสัมพันธ์ เชิญชวนสมาชิกของหมู่บ้านตามสิทธิที่ได้แจ้งต่อจำเลยที่ 1 ซึ่งเป็นผู้จัดการนิติบุคคล จึงเป็นการกระทำในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่โจทก์ร่วม ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 188 คำว่า เอาไปเสีย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 188 มิได้มุ่งถึงกรรมสิทธิ์หรือสิทธิในการเป็นเจ้าของวัตถุที่ทำให้ปรากฏความหมายเป็นเอกสาร ทั้งบทมาตรา 188 ไม่ได้กำหนดลักษณะเฉพาะของเอกสารว่าต้องเป็นเอกสารที่เป็นพยานหลักฐานทำนองเดียวกับพินัยกรรมเท่านั้น เมื่อป้ายไวนิลพิพาทเป็นวัตถุซึ่งทำให้ปรากฏความหมายด้วยตัวอักษร จึงเข้าลักษณะเป็นเอกสารตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 1 อนุ 7 คำถาม ลายมือชื่อผู้อื่นในใบรับเงินกู้โดยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้กู้ โดยลายมือชื่อในช่องผู้รับเงินเป็นเพียงลายมือชื่อเขียนชื่อของสมาชิกมิใช่ปลอมลายเซ็นชื่อของสมาชิกนั้น จะเป็นความผิดฐานปลอมเอกสารและใช้เอกสารปลอมหรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ 3067/2565 ลายมือชื่อไม่มีกฎหมายให้อำนาจลงลายมือชื่อแทนกันได้ จำเลยลงลายมือชื่อปลอมในเอกสารสิทธิ์ใบรับเงินกู้เพื่อให้ผู้พบเห็นหลงเชื่อว่าเป็นเอกสารที่แท้จริง แม้จะเป็นเพียง ลายมือชื่อเขียนก็ถือเป็นการลงลายมือชื่อตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พ.ศ. 2554 และบทนิยามตามประมวลกฎหมายอาญา การกระทำของจำเลยเป็นความผิดฐานปลอมเอกสารสิทธิ์ เมื่อจำเลยส่งมอบใบรับเงินกู้ซึ่งเป็นเอกสารปลอมให้แก่ผู้เสียหายที่3จำเลยมีความผิดฐานใช้เอกสารสิทธิ์ปลอม ความผิดฐานใช้หรืออ้างเอกสารปลอมเป็นความผิดสำเร็จเมื่อยื่นเอกสาร จำเลยส่งมอบให้รับเงินกู้เอกสารปลอมแก่ผู้เสียหายที่3ผู้มีหน้าที่จ่ายเงิน แม้ผู้เสียหายที่1ยังไม่มีการจ่ายเงินตามใบรับเงินกู้ก็เป็นความผิดสำเร็จแล้ว คำถาม การถูกกำจัด มิให้ได้รับมรดกหลังเจ้ามรดกตาย ผู้สืบสันดานของผู้ถูกกำจัดมิให้รับมรดกของเจ้ามรดก สืบมรดกของเจ้ามรดกต่อไป ได้หรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ 581/2565 จำเลยที่ 1 ในฐานะผู้จัดการมรดก จดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินพิพาทเป็นของตนเองผู้เดียว ไม่แบ่งปันให้แก่โจทก์ทั้ง3ซึ่งเป็นทายาทและนำที่ดินพิพาทจดทะเบียนจำนองประกันหนี้ภริยาตนเองไว้กับจำเลยที่2โดยโจทก์ทั้ง3มิได้รู้เห็นยินยอม แม้จำเลยที่1ยังไม่ได้โอนกรรมสิทธิ์ที่ดินพิพาทไปเป็นของบุคคลอื่นอีกก็ตาม พฤติการของจำเลยที่1เช่นนี้ถือว่าเป็นการปิดบังทรัพย์มรดกมากกว่าส่วนที่ตนจะได้รับโดยมีเจตนาฉ้อฉลหรือรู้อยู่แล้วว่าตนทำให้เสื่อมประโยชน์ของโจทก์ทั้ง3ซึ่งเป็นทายาท จำเลยที่1ในฐานะผู้จัดการมรดกต้องถูกกำจัดมิให้ได้รับมรดกเลยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1605 วรรค 1 โจทก์ทั้ง3มีอำนาจฟ้องขอให้เพิกถอนการจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินพิพาทของจำเลยที่1เพื่อนำมาแบ่งปันแก่ทายาทของเจ้ามรดกได้ ตามฟ้อง แม้จำเลยที่1ปิดบังทรัพย์มรดกของเจ้ามรดก มากกว่าส่วนที่ตนจะได้และต้องถูกกำจัดมิให้ได้รับมรดกของเจ้ามรดกเลย เป็นการถูกกำจัดมิให้ได้รับมรดก หลังเจ้ามรดกซึ่งเป็นพระภิกษุมรณภาพก็ตาม บุตรของจำเลยที่1เป็นผู้สืบสันดานของจำเลยที่1ผู้ถูกกำจัดมิให้รับมรดกของเจ้ามรดก สืบมรดกของเจ้ามรดกต่อไปได้ เหมือนหนึ่งว่าจำเลยที่1ตายแล้วตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1607 และบทบัญญัติมาตรา 1607 หาได้อยู่ภายใต้บังคับของมาตรา 1639 ไม่ จำเลยที่ 2 รับจำนองที่ดินพิพาทไว้จากจำเลยที่ 1 โดยเสียค่าตอบแทน และโดยสุจริต และได้จดทะเบียนสิทธิโดยสุจริตแล้ว โจทก์ทั้ง 3 ย่อมไม่อาจยกการได้มาซึ่ง กรรมสิทธิ์ที่ดินพิพาทโดยทางมรดกเป็นข้อต่อสู้จำเลยที่ 2 ได้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1299 วรรค 2 โจทก์ทั้ง 3 ไม่มีสิทธิ์ขอให้เพิกถอนนิติกรรมจำนอง ระหว่างจำเลยที่ 1 และที่ 2 คำถาม บุคคลที่ซื้อที่ดินได้จากการขายทอดตลาดของเจ้าพนักงานบังคับคดีตามคำสั่งศาลกับบุคคลที่ได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินดังกล่าวโดยการครอบครองปรปักษ์ บุคคลใดมีสิทธิ์ในที่ดินดีกว่ากัน การครอบครองที่ดินขณะเจ้าพนักงานบังคับคดีปิดประกาศขับไล่ให้ออกไปจากที่ดิน ถือเป็นการครอบครองโดยสงบหรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ 3150/2565 แม้ผู้ร้องครอบครองปรปักษ์จนได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทแล้ว ก็ไม่ทำให้สิทธิ์ของผู้คัดค้านในที่ดินพิพาทที่ซื้อได้จากการขายทอดตลาดของเจ้าพนักงานบังคับคดีตามคำสั่งของศาลโดยสุจริตเสียไป ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1330 ทั้งการครอบครองปรปักษ์ซึ่งเป็นทรัพยสิทธิ์อันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ของผู้ร้องยังไม่ได้จดทะเบียน จึงยกขึ้นต่อสู้ผู้คัดค้านผู้ได้สิทธิ์มาโดยเสียค่าตอบแทนและโดยสุจริตและได้จดทะเบียนสิทธิ์โดยสุจริตแล้วไม่ได้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1299 วรรค 2 หากผู้ร้องจะอ้างสิทธิ์ในการครอบครองปรปักษ์ต่อไป ต้องเริ่มต้นใหม่ นับแต่วันที่ผู้คัดค้านจดทะเบียนรับโอนกรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทจนครบ 10 ปี จึงจะได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาท โดยทั้งนี้ต้องเป็นการครอบครองโดยความสงบและโดยเปิดเผย ด้วยเจตนาเป็นเจ้าของตลอดเวลาดังกล่าวด้วย หลังจากผู้คัดค้านจดทะเบียนรับโอนที่ดินพิพาทที่ซื้อได้จากการขายทอดตลาดของเจ้าพนักงานบังคับคดีตามคำสั่งศาลแล้ว ผู้คัดค้านขอให้ศาลออกคำบังคับให้ผู้อยู่อาศัย ซึ่งรวมถึงผู้ร้องออกไปจากที่ดินพิพาทและนำเจ้าพนักงานบังคับคดีไปปิดประกาศขับไล่ ผู้อยู่อาศัยรวมถึงผู้ร้องให้ออกไปจากที่ดิน ซึ่งถือได้ว่าเป็นการโต้แย้งสิทธิ์ในการครอบครองที่ดินพิพาทของผู้ร้อง ซึ่งขณะนั้นผู้ร้องอ้างว่าได้ทำประโยชน์ในที่ดินพิพาท ทั้งในวันที่เจ้าพนักงานบังคับคดีไปปิดประกาศขับไล่ มีผู้อยู่อาศัยออกมาขัดขวางจำนวนมาก เชื่อว่าผู้ร้องได้รู้ถึงการปิดประกาศขับไล่ของเจ้าพนักงานบังคับคดีแล้ว ดังนี้ถือไม่ได้ว่าการครอบครองที่ดินพิพาทของผู้ร้องตั้งแต่ในเวลานั้นเป็นไปโดยสงบ แม้ผู้ร้องจะครอบครองที่ดินพิพาทนับแต่ วันที่ผู้คัดค้านจดทะเบียนรับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินพิพาทจนถึงวันยื่นคำร้องขอคดีนี้ครบ10 ปีแล้ว ผู้ร้องก็ไม่ได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทโดยการครอบครองปรปักษ์ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1382 คำถาม ขณะฟ้องบังคับจำนอง ผู้จำนองมิได้เป็นเจ้าของทรัพย์จำนอง เนื่องจากมีการขายทอดตลาดทรัพย์จำนองตามคำสั่งศาลในคดีอื่นแล้ว ผู้รับจำนองจะมีสิทธิ์บังคับจำนองแก่ผู้จำนอง หรือไม่ ผู้รับโอนทรัพย์สินซึ่งจำนองต้องรับผิดต่อผู้รับจำนองในต้นเงินและดอกเบี้ยอย่างไร คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ 859/2565 หนี้ตามสัญญากู้เงินขาดอายุความ และจำเลยที่1ต่อสู้เรื่องอายุความแล้ว โจทก์ย่อมไม่มีสิทธิ์เรียกร้องให้จำเลยที่1ชำระหนี้ตามสัญญากู้เงิน ส่วนหนี้จำนองอันเป็นหนี้อุปกรณ์ แม้ไม่ระงับไปโดยหนี้ประธานขาดอายุความตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 744 และหนี้ประธานขาดอายุความยังบังคับจำนองได้ตามมาตรา 745 ก็ตาม แต่การบังคับจำนอง ย่อมต้องบังคับเอาจากผู้เป็นเจ้าของทรัพย์จำนอง เพราะเป็นการบังคับเอาจากตัวทรัพย์จำนองขณะฟ้องคดี จำเลยที่1มิได้เป็นเจ้าของทรัพย์จำนอง เนื่องจากมีการขายทอดตลาดทรัพย์จำนองตามคำสั่งศาลแล้ว โจทก์ย่อมไม่มีสิทธิ์บังคับจำนองทรัพย์จำนองแก่จำเลยที่1จำเลยที่1ไม่ต้องรับผิดต่อโจทก์ ดอกเบี้ยของต้นเงินและอัตราดอกเบี้ยที่ตกลงกันไว้ ตามหนังสือสัญญาจำนองที่ดินเป็นประกันและข้อตกลงต่อท้ายสัญญาจำนองเป็นประกัน ย่อมมีผลผูกพันถึงจำเลยที่2ผู้ซื้อทรัพย์โดยติดจำนองตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 715 เพราะจำเลยที่2ซึ่งเป็นผู้รับโอนทรัพย์จำนอง หากประสงค์จะไถ่ถอนจำนอง จะต้องชำระดอกเบี้ยในอัตราตามที่ตกลงกันไว้ในสัญญาจำนอง นับแต่มีการผิดนัดของจำเลยที่1ซึ่งเป็นลูกหนี้ชั้นต้น หรือผู้จำนองตามมาตรา 738 โจทก์ผู้รับจำนองมีสิทธิ์บังคับจำนองเพื่อชำระหนี้ต้นเงินและดอกเบี้ยได้ตามสัญญาจำนอง แต่จะใช้สิทธิ์บังคับให้จำเลยที่2ชำระดอกเบี้ยที่ค้างย้อนหลังเกิน5ปีขึ้นไป ไม่ได้ตามมาตรา 193/27